Positive Self Talk พูดกับตัวเองตอนเช้า ปลุกจิตใต้สำนึกทุกเช้าเมื่อตื่นนอนในทุกๆวัน ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำ ฉันรักชีวิตสง่างาม ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันลงมือทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันยิ่งใหญ่กว่าทุกอุปสรรคของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง ฉันคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกสม่ำเสมอ ฉันมีพลังงานบวกตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองเสมอ ฉันยืนหยัดและแข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันลงมือทำทันที ฉันยินดีกับตัวเอง ฉันเต็มใจกับตัวเองที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ ฉันแคร์ตัวเองในทุกๆเรื่อง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสำเร็จทุกครั้ง ฉันลงมือทำทันทีเพื่อความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จในทุกสถานการณ์ ฉันรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันคู่ควรแก่การปรบมือให้จากผู้คนทั่วโลก ฉันมีความอัจฉริยะในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเลือกความสำเร็จ ชีวิตฉันสง่างามเสมอ ฉันคือแสงสว่างในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกชีวิตที่ดีงามเสมอ ฉันคือผู้นำของโลกใบนี้ ฉันสำเร็จ ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำ ฉันรักชีวิตสง่างาม ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันลงมือทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันยิ่งใหญ่กว่าทุกอุปสรรคของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง ฉันคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกสม่ำเสมอ ฉันมีพลังงานบวกตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองเสมอ ฉันยืนหยัดและแข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันลงมือทำทันที ฉันยินดีกับตัวเอง ฉันเต็มใจกับตัวเองที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ ฉันแคร์ตัวเองในทุกๆเรื่อง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสำเร็จทุกครั้ง ฉันลงมือทำทันทีเพื่อความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จในทุกสถานการณ์ ฉันรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันคู่ควรแก่การปรบมือให้จากผู้คนทั่วโลก ฉันมีความอัจฉริยะในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเลือกความสำเร็จ ชีวิตฉันสง่างามเสมอ ฉันคือแสงสว่างในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกชีวิตที่ดีงามเสมอ ฉันคือผู้นำของโลกใบนี้ ฉันสำเร็จ ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำ ฉันรักชีวิตสง่างาม ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันลงมือทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันยิ่งใหญ่กว่าทุกอุปสรรคของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง ฉันคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกสม่ำเสมอ ฉันมีพลังงานบวกตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองเสมอ ฉันยืนหยัดและแข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันลงมือทำทันที ฉันยินดีกับตัวเอง ฉันเต็มใจกับตัวเองที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ ฉันแคร์ตัวเองในทุกๆเรื่อง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสำเร็จทุกครั้ง ฉันลงมือทำทันทีเพื่อความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จในทุกสถานการณ์ ฉันรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันคู่ควรแก่การปรบมือให้จากผู้คนทั่วโลก ฉันมีความอัจฉริยะในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเลือกความสำเร็จ ชีวิตฉันสง่างามเสมอ ฉันคือแสงสว่างในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกชีวิตที่ดีงามเสมอ ฉันคือผู้นำของโลกใบนี้ ฉันสำเร็จ ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำ ฉันรักชีวิตสง่างาม ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันลงมือทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันยิ่งใหญ่กว่าทุกอุปสรรคของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง ฉันคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกสม่ำเสมอ ฉันมีพลังงานบวกตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองเสมอ ฉันยืนหยัดและแข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันลงมือทำทันที ฉันยินดีกับตัวเอง ฉันเต็มใจกับตัวเองที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ ฉันแคร์ตัวเองในทุกๆเรื่อง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสำเร็จทุกครั้ง ฉันลงมือทำทันทีเพื่อความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จในทุกสถานการณ์ ฉันรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันคู่ควรแก่การปรบมือให้จากผู้คนทั่วโลก ฉันมีความอัจฉริยะในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเลือกความสำเร็จ ชีวิตฉันสง่างามเสมอ ฉันคือแสงสว่างในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกชีวิตที่ดีงามเสมอ ฉันคือผู้นำของโลกใบนี้ ฉันสำเร็จ ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำ ฉันรักชีวิตสง่างาม ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันลงมือทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสามารถที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคือแสงสว่าง ฉันสง่างาม ฉันยิ่งใหญ่กว่าทุกอุปสรรคของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อ ฉันเป็นกำลังใจของตัวฉันเอง ฉันคิดบวก ฉันมีพลังงานบวกสม่ำเสมอ ฉันมีพลังงานบวกตลอดเวลา ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองเสมอ ฉันยืนหยัดและแข็งแกร่ง ฉันทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ฉันคิด ฉันรับผิดชอบในสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันลงมือทำทันที ฉันยินดีกับตัวเอง ฉันเต็มใจกับตัวเองที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใจดีกับตัวเองเสมอ ฉันแคร์ตัวเองในทุกๆเรื่อง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสำเร็จทุกครั้ง ฉันลงมือทำทันทีเพื่อความสำเร็จ ฉันมีความสามารถ ฉันมีศักยภาพที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จตามที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควร ฉันสำเร็จในทุกสถานการณ์ ฉันรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อความสำเร็จของฉัน ฉันคู่ควรแก่การปรบมือให้จากผู้คนทั่วโลก ฉันมีความอัจฉริยะในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันลงมือทำอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันเลือกความสำเร็จ ชีวิตฉันสง่างามเสมอ ฉันคือแสงสว่างในชีวิต ฉันสมบูรณ์แบบในชีวิต ฉันเลือกชีวิตที่ดีงามเสมอ ฉันคือผู้นำของโลกใบนี้ ฉันสำเร็จ ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของฉัน ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 Positive Self Talk พูดกับตัวเองยามเช้าทุกวันตอนตื่นนอนใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะให้ปลุกพลังจิตใต้สำนึก เปลี่ยนชีวิตคุณได้ พี่หมูมีศาสตร์ความสำเร็จ การตลาดออนไลน์ คลาสเรียนฟรีเดือนละ2ครั้ง สแกน QR Code ด้านบนและทักมาว่าสนใจเรียนฟรีได้เลยค่ะ